สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ วันนี้ป้านาถได้เหรียญนี้มานะคะ ได้มาเยอะมาก ก็ดีใจแหละเลยนะคะ มานั่งเช็คนั่งคัดเรียงให้ ได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถประกาศรับซื้อนะคะ ก็ยังมีคนที่ เก็บไว้และแบ่งปันมาให้ป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเก็บไว้นานแล้วเขาเก็บมานานแล้วค่ะ สะสมมาเป็นเวลา หลายสิบปีอะค่ะ เป็น10 ปีนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้เขาหาเองบ้าง รับซื้อบ้างนะคะ แล้วเหรียญที่เขาให้มานะคะเขาให้มาหมดเลยนะคะ อย่างเหรียญนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้ดู จะเป็น เหรียญอันนี้ไม่ใช่อันไหนอะป้านาถ อ๋อค่ะ เนี่ยค่ะ41นะคะ ที่เขามีติ่งอย่างนี้แต่ป้านาถไม่ได้คัดหรอกนะ หมายถึงเจ้าตัวเขาอะค่ะ เขาเก็บของเขาแยกเอาไว้ค่ะ เขาก็บอกว่าอันนี้ก็ไม่คิดบวกนะคะ ก็เพิ่มรวมมาให้เลยแต่เขาแยกมา เขาบอกว่าป้านาถแยกเก็บไว้เองนะ สวยดีแปลกดีเขาก็เสียดายแหละเนาะ คนรักเหมือนกับเราอะนะคะ เรารักอะไรเราก็จะมีความรู้สึกผูกพันค่ะ อันนี้ค่ะ มีติ่งนิดนึงเห็นไหมคะ ตรงกลางค่ะ อันนี้เขาก็ถือว่าเป็นนะคะ หายากนะคะ แปลก โดยเฉพาะเข้ามาเป็นเหรียญของปี 41 ด้วย เหรียญ10 บาท พศ 2541 ค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะ รองจาก 31 ค่ะ แล้วก็เจออย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นอะไรที่เสียดายนะคะมาให้ชมอีกนะคะ เหรียญที่เขาให้ป้านาถมา เขาให้มาหมดเลย เขาไม่ได้เก็บนะคะ อย่างอันนี้เขาแยกมาให้นะคะ 3 เหรียญ อันนี้ค่ะ ไส้จะปลิ้นออกมานิดนึงนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าแปลกแหละนะคะ ก็ถือเป็นอะไรที่ นิดหน่อยก็นะคะ พวกเรานะส่องเจออะไรที่มันเป็นอะไรที่แปลก ไม่ปกติอะนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ก็จะกินไปเยอะเหมือนกันนะสระ อุภูมิพลอะค่ะ อดุลยเดชเห็นไหมคะ สระอุหายไปเลย ลงไปอยู่ในสีเหลือง ลงไปอยู่ในสีทองเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็กินเข้าไปเยอะ อันนี้ก็กินเข้ามาเยอะค่ะ นะคะ ก็จะมี คือเขา ผิดปกติเขาเคลื่อนอะแล้วเขาเลย มีการปลิ้น เนี่ยค่ะ ไส้ปลิ้นออกมาหน่อยหนึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกแหละ สวยน่าเก็บนะคะ นี่อีกเหรียญหนึ่งที่เขาให้ป้านาถมา อันนี้ก็จะ คล้ายๆกัน เนี่ยค่ะเป็นไส้ทองเหลืองปริ้นออกมานะคะแต่ป้านาถบอกเลยว่าป้านาถไม่แยกนะคะเพราะป้านาถไม่ได้เล่นเหรียญแบบนี้ป้านาถก็รวมไปใครที่ซื้อ ไปก็จะรวมไปหมดแหละอยู่ในนี้นะคะ เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ10 บาทปี 2541 สตังค์ทอนไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะเนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ100 บาทค่ะ ไม่ต้องดูตรงไหนเลยนะคะดูพศอย่างเดียวค่ะเหรียญปกติผ่านใช้เขาก็จะต้องมีสึกมีบิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าบิ่นเยอะๆอย่าส่งมาเลยนะคะเพราะขายไม่ได้นะคะ นักสะสมจะไม่นิยมมาไปเก็บกันนะคะของที่บิ่นเยอะๆก็ขายไม่ได้นะคะป้านาให้ตั้ง100เนาะก็ดูดีมานิดนึงก็แล้วกันแต่เจ้านี้นะคะดีหมดเลยนะคะเหรียญเขาสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะผิวยังอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญสวยวิ้งวิ้งเลยเห็นไหมคะยังมองเห็นผิวชัดเจนเลยนะคะยังผิวยังอยู่ค่ะนะคะทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี 2541ค่ะมีมาเยอะเลยนะคะ10 บาทปี 2541ค่ะนะคะท่านใดต้องการจะซื้อหรือต้องการจะขายนะคะ ติดต่อป้านาถนะคะช่องทางการติดต่อป้านาถจะปักลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ ทุกคลิปนะคะจะมีลิงก์ไลน์นะคะกด ที่ลิงก์นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์ค่ะ รอให้ป้านาถกดรับก่อนนะคะแล้วส่งมาให้ป้านาถดูค่ะของถึงป้านาถโอนเงินทันทีนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนส่งนะคะต้องถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูก่อนนะคะ ค่ะถ้าไม่ถ่ายรูปส่งมาของถึงนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหากันเรื่องไม่ตรงตามที่รับนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาหรือไม่ก็ถ้าท่านยังไม่ถ่ายรูปส่งมาแล้วท่านยังไม่ได้บอกป้านาถว่าส่งนะคะส่งมาถ้าของหาย ใช่ไหมคะของหายระหว่างขนส่งเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรว่าท่านส่งมาเพราะท่านไม่ได้ถ่ายรูป ในการส่งมาให้นะคะ อย่างถ้าท่านถ่ายรูปก่อนที่จะส่งเราก็ยังไปยืนยันได้ว่าของเรามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะนะคะช่องทางการติดต่อไปได้ก็คือทางไลน์อย่างเดียวเลยนะคะโทรก็ไม่รับนะคะ ไม่มีเวลารับโทรศัพท์ค่ะหรือจะมาหาป้านาถด้วยตนเองได้ที่ตลาดไทยนะคะถ้าอยู่ไม่ไกลนักค่ะตลาดไทยเน้นย้ำตลาดไทยที่เป็นตลาดนัดนะคะตลาดนัด จะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสนะคะบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะเป็นตลาดนัดนะคะไม่ใช่ตลาดตึกถาวรนะคะไม่ใช่ตลาดขายผลไม้นะคะเป็นค่ะเป็นคลองถมเป็นตลาดนัดค่ะ ค่ะมาชมเหรียญชัดๆนะคะชมใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี2541ค่ะรับซื้อเหรียญละ100 บาทยังรับอยู่นะคะยังรับอยู่เรื่อยๆค่ะยังไม่เต็มค่ะเพราะว่ายังได้ไม่ครบออเดอร์นะคะมีออเดอร์10 บาทปี41เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะป้านาถยังได้ไม่ครบค่ะยังไม่เต็มนะคะท่านใดมีนะคะช่องทางการติดต่อนะคะที่ป้านาถบอกนะคะทัก ไลน์นะคะกดเพิ่มเพื่อนในลิงก์ ไลน์จะอยู่ใต้คลิปนะคะเกือบทุกคลิปแหละป้านาถจะพยายามปักลิงก์ไลน์ไว้นะคะ และป้านาถขออนุญาตลบ เพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อนในไลน์ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะขออนุญาตลบนะคะ เนี่ยค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะที่ป้านาถรับซื้อค่ะ10 บาทปี2541ตามรูปนี้เลยนะคะเนี่ย เหรียญสตังทอนค่ะเหรียญพศนะคะ ถ้าท่านใช้ไปนะคะเหรียญสตังทอนนะคะถ้าท่านใช้ไปนะคะก็จะใช้ได้ในราคาเหรียญละ10 บาทตามหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญคือ10 บาทถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะใช้ในราคาหน้าเหรียญ10 บาทค่ะแต่ท่านส่งมาขายให้ป้านาถนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ100 บาทค่ะ หนึ่งเหรียญเท่ากับ100 บาทนะคะหน้าเหรียญ10 บาทนะคะ1เหรียญนะคะ100 บาท ถ้าท่านมี100 เหรียญนะคะท่านรับเงินหมื่นไปเลยนะคะค่ะซื้อจริงนะคะช่องป้านาถมีคนทักมาเยอะค่ะรับซื้ออะไรบ้างรับซื้อจริงไหมค่ะแสดงว่า เขายังไม่รู้จักเราเนาะ เราก็ไม่ว่ากันค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะดูให้ แน่ใจก่อนแล้วค่อยส่งมานะคะค่อยทักมาขายนะคะถ้าไม่มั่นใจนะคะดูไปก่อนแล้วพยายามดูให้หลายคลิปหน่อยนึงนะคะเพราะบางทีบางคลิปป้านาก็ จะพูดเฉพาะเรื่องนั้นๆนะคะจะไม่ได้รวมวิธีการส่งบางคลิปไม่มีนะคะไม่มีขั้นตอนการส่งช่องทางติดต่ออะไรเงี้ย ถ้าคลิปให้ความรู้นะคะจะไม่ค่อยมี ช่องทางติดต่อไม่ได้บอกไว้ค่ะถ้าเป็นคลิปรับซื้อจะมีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูสัก 2-3 คลิปก็ได้ค่ะนะคะป้านาไม่ได้อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวหรอกนะคะป้านาอยากให้เข้าใจค่ะอยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะคะ ค่ะว่าป้านารับจริงรับแบบไหนบ้างนะคะราคาเท่าไหร่ป้านาบอกไว้ชัดเจนนะคะจะไม่มีว่าส่งมาให้ดูก่อนเดี๋ยวจะตีราคาให้ไม่มีนะคะต้องให้ได้ราคาก่อนนะคะตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนได้ราคาแล้วค่อยส่งนะคะ ขั้นตอนวิธีการป้านาถก็บอกไปแล้วนะคะ ลิงก์ไลน์นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือไม่ก็ที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ ช่องทางการติดต่อป้านาถนะคะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และขอบพระคุณทุกท่านที่ จะส่งเหรียญมาขายนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ